พี่น้อง สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับบ่าวชัยตอนเช้าก็บ่เช้า สายก็บ่สาย พอดีตื่น ก็สิว่าตื่นสายตื่นแต่เช้าพี่น้อง เฮาออกนาก็เข้ามาไว้เบิ่งซองเบิ่งข้าวเนาะ โอ้ คือว่าได้ซองเบิ่งกะ กล้าก็เหี่ยวหอดเบิด ฝนก็บ่ตก ตื่นมามันมีแต่แดดแต่ลม ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นี่ แต่ว่าก็ยังคือเก่าเนาะ <coughs> คือว่าได้กำหนดบ่ได้เนาะ กำหนดบ่ได้ก็ เฮาก็ปล่อยไปธรรมชาติเลย บ่ว่าของไผก็สิคือกันแหละเนาะ ช่วงนี้นะ ตื่นมาแล้วไผก็คิดว่าเนาะ ว่าง่ายๆ คือนอนกลางคืนก็ลุ้นนะ ลุ้นแบบให้ฝนตก เพื่อที่จะได้มีน้ำใส่กล้า แล้วก็สิได้ดำเนาะ บ่มีไผแล้วดอก ยังบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง ผู้บ่ทันได้ดำก็ยังหลาย เพราะเพิ่นดำนาก็ได้เนาะ เมื่อยลอยแล้วนะ เมื่อคืนเฮาก็ฝันเด้ เฮาฝันว่าอิหยังวะ เฮาฝันว่าฝนตก ป๊าด ได้ดำนาไฮ่ใหญ่แล้ว ดีใจสุดๆ แล้วแล้วไฮ่นาเนาะ ไฮ่ใหญ่พังเนาะ ตื่นมา อาโก มันเป็นแค่ความฝัน ตื่นนอนมาเพราะว่า อาโกย ลอยเลยแบบ พาออกไปนาเนาะ แล้วมันเป็นความจริงมาแล้ว เพราะว่า โอ้ย จ้อยแมบเลย เอามาก็เอื้อยเขาหลานสาวหลานชายออกไปนาเบิด พี่อ้าย เหลือแต่หลานน้อยสองคนกับตาพ่อลาวอยู่นอก แม่ก็จักแม่ไปหาหน่อไม้บ่ สวนกับเฮาทางนา อยู่ครัวนี่พี่น้อง อยู่เฮือนเอื้อยเนาะ เฮือนในบ่าวชัย หรือว่าที่เฮาอยู่กับเฮือนกับพ่อกับแม่เนาะ ที่เฮือนหลังนั้น บ่ทันแล้ว บ่ทันมีเงิน <coughs> บ่ทันได้เฮ็ดเฮือนครัว ก็เลยมากินอยู่ในเฮือนครัวเอื้อยเนาะ ก็สิเป็นครอบครัวใหญ่เด้ เพราะว่าเฮากำลังสั่งเสาเนาะ ก็ได้แต่เสากับปูน กับดิน ดินบล็อกเนาะ ยังขาดหลายอยู่ สังกะสีมันก็ได้ไม้แน่เนาะ ก็นั่นแหละเงินเอื้อยกับเงินพ่อฮักเนาะ คือว่าพ่อฮักเฮาอยู่ฝั่งไทยเนาะ มุกดาหาร ที่โอนมา ก็พอแล้วพี่น้อง มีเงินมีคำก็ไปเฮ็ดใหม่ ล้านเดือน แล้วข้าวแล้วน้ำบ่แล้วสิตั้งเนาะ เพราะว่ามันก็ใกล้ๆ แล้วละ ใกล้จะได้ตั้งแล้ว แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ได้แล้ว เฮ็ดได้อยู่ดอก แต่ว่ามันก็บ่มีว่าง บ่ค่อยได้ว่างเนาะ เพราะว่าให้พี่อ้ายเฮ็ด ให้พี่อ้ายเฮ็ดเนาะ เป็นแซงเป็นสร้าง เฮาก็สิเฮ็ดซอย งบบ่หลายเนาะ งบหน่อยประหยัดใช้สอย แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวแฮงพี่น้อง หากินข้าวกินน้ำพี่น้อง แถมพันอีก มื้อคืนนี่บ่ได้กินลาบซี้น ไปเบิ่งเนาะ มันสิเป็นอีหยังคือความจริง อะก็ความจริงมันสิคืออะไร พี่น้อง <coughs> อ้าย ความฝันกับความจริงมันช่างแตกต่างกันเสียเหลือเกิน โอ้ แมงวัน อันนี้คืออีสัง อันนี้นะ ป่นบ่ บ่แม่นเนาะ ต้มกบ เฮาก็เดียวว่าต้มหัวสิงไค สมพอเฮาจั่งบ่มีข่านะ บ่มีหัวข่าใส่ โอ้ก้อย แจ่วอีสังอันนี้ ป๊าดโธ่ หัวหอม ได้แต่หอมก็เอาเนาะ บ่ได้บายก็อะโกย 2,000 แล้วบ่เป็นจริงเนาะ ก็สิเบิดเดือนแล้วเนาะ วันนี้วันที่ 30 เดือนต่อไปก็ใกล้เข้ามา ใกล้อีสัง ใกล้เข้านั่นแหละ ล่าเข้านับมื้อแล้วเนาะ มาพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้อง พี่น้อง ปั้นข้าวซอยหรือว่าข้าวเช้าบ่ สองอย่าง ขออนุญาตนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มาแซ่บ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  ซดแจ่วบ่ เฮ้ย ไผสิซดแจ่วเนาะ ต้มกบ กบน้อย ของกำลังกระดูกอ่อน เดี๋ยว ตื่นมามันออกไปนา แล่นไปเบิ่งน้ำก็ว่าแล้ว เบิดความหวังนำน้ำตาลิน เนาะ หิวข้าว หอมแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ยังหัวมันบ่ฮักหรอก อากาศเนาะ ฮ้อนอ้าวครับ นอนกลางคืน หลับๆ ตื่นๆ อากาศก็ โอ้ย โพดโพ เอาเบิดโตเลย กินแบบเนื้อๆ เน้นๆ เลยนะ หัว เอากบเหมือนของมัน โท้ โอ้ เดี๋ยว แม่นได้รับซีนคือพันน่ะเบิ่งเป็นครับ หรือว่าเมนูยอดฮิตตอนนี้ก็คือจุ อันนี้เราก็คิดเอา จุ คิดว่าเอาผักมาพูดเนาะแจ่วขมๆ ขมตายหน้าบ่เอาเรื่อง ครับค่อยๆผ่าน ชีวิตจะมีค่าก็ต้องมีหัวสิงไค คือว่าแหละอากาศ ย้านอยู่พี่น้อง ย้านได้ติหนีลงกรุงเทพบ่อยู่ ว่าคักแล้วนะ เฮาก็บ่สิลง อันใด แล้วเขาแล้วนะมันเฮ็ดบัตร พอกระเทิน ลงตอนนี้บ่ได้แล้วก็สิว่าเฮาขี้คร้าน เฮาบ่ได้ขี้คร้านดอก เฮาแบบเฮ็ดซื่อๆ เฮ็ดนา บักพริก บักพริกน้องคือบักพริก ต้มกบใส่บักพริกรอ บ่แล้วแล้ว ไปพาเจ้าเฮ็ด เอาแบบนี้ก็ง่าย หงายหลังตัวนั้นตัว เขาคิดว่าตอนขากบคักๆ บ่แล้ว มีแต่ใบมะข่า มีกุ้งอีก ต้มกบแบบใหม่ ใส่กุ้งไปนำ ลุงเคยเจอของอุ่นมื้อเช้านี่ อันเมื่อคืน มานี่เป็น เค็มๆ อ๋อ เค็มจังเลย ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย คุณแม่ มันเค็มแน่ เค็มกัดอันนี้ เริ่มแคบแล้วบัดนี้ เพิ่งบ่ได้สิตกเนาะ อยากเฮ็ดดำให้มันแล้วมันทั่วเด้นะ ข้านเด้ มันไปลงอีกรอบสอง ฮะ เจ้า เผ็ด เจ้า เอาละพี่น้อง บ่าวชัยก็จะได้ขอขอบมกขอบใจ แล้วจะได้ปิดคลิปกันพี่น้อง บ่ให้เป็นแค่ฝันบัดนี้ จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ ฝาก FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ฝากป้าฝากลุง เอากำลังใจให้บ่าวชัยเด้อพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี